เริ่มต้นจากท่า All Four Position Cat Cow Pose หย่อนท้องลงแอ่นอก ตามองขึ้นด้านบน Cow Pose โก่งหลังดึงสะดือ Cat Pose ทำซ้ำ หายใจเข้า Cow Pose หายใจออกโก่งหลัง Cat Pose เข้า Cow Pose ออก Cat Pose กลับมาตรงกลาง หายใจเข้าเปิดมือขวาขึ้น หายใจออกสไลด์มือไปทางด้านซ้าย หัวไหล่และใบหูวางลง เปิดมือซ้ายขึ้น วางมือข้ามศีรษะเป็นรูปถ้วย จิกส้นเท้าสองข้าง สไลด์เข่าด้านซ้ายไปทางด้านหลังจนขาเหยียดตรง เกร็งท้อง
Shoulder mobility.
และ
Visual.
เตะขาซ้ายขึ้น ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางเข่าลง ยกลำตัวกลับขึ้นมาในท่า All Four Position ถ้าไม่ไหวทำตามออปชันต่อไปนี้ เหมือนเดิมหายใจเข้าเปิดมือขวาขึ้น หายใจออก สไลด์มือไปทางด้านซ้ายวางหัวไหล่ขวาและใบหูขวา มือซ้ายโยงเป็นรูปถ้วยเดินไปด้านหน้าข้ามศีรษะ ค้างไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลุกกลับขึ้นมาในท่า All Four Position เปลี่ยนข้าง หายใจเข้าเปิดมือซ้ายขึ้น หายใจออกสไลด์มือไปทางด้านขวา วางหัวไหล่ซ้ายและใบหูซ้ายลง มือขวา เปิดขึ้น และส่งข้ามศีรษะวางเป็นรูปถ้วยหรือเต็มฝ่ามือได้ จิกส้นเท้าสองข้าง สไลด์เท้าขวาไปทางด้านหลัง เหยียดขาตรง ไหวไปต่อเกร็งท้อง ค่อยๆยกขาขวาขึ้น เหยียดตรงค้างไว้ หนึ่ง สอง บาลานซ์ สาม สี่ ห้า วางเข่ากลับลงมา เลื่อนมือสองข้างไปทางด้านหน้า เหยียดแขนตรง นั่งทับส้นเท้าในท่าเด็กหมอบ ยกศีรษะขึ้น เดินมือไปทางด้านหน้าหนึ่งฝ่ามือและถอยเข่าไปทางด้านหลังเล็กน้อย ตามองตรง หย่อนหน้าอกกดหัวไหล่ลง วางคางหรือวางศีรษะลงในท่า Half Puppy Pose ค้างไว้ตรงนี้สักครู่ ท่านี้จะช่วยเปิดหน้าอกส่วนบน และช่วยยืดหัวไหล่ รวมทั้งยืดต้นคอได้ดีมาก กลับขึ้นมาในท่า All Four Position จิกเท้าสองข้าง ตั้งส้นเท้าขึ้น เลื่อนเข่าซ้ายมาวางตรงกลางแมท หายใจเข้าเตะขาขวาขึ้นตามองตรงงอข้อศอกวางคางลง หายใจออก กลับมาตรงกลาง เหยียดขาขวาตรง เหยียดแขนตรง พับงอข้อศอกซ้าย เฉียง สี่สิบห้า องศา และเตะขาขวาขึ้นอีกครั้ง ตามองขึ้นด้านบนเพดานไปทางด้านหลัง พับงอเข่าขวาขึ้น เฉียงขาซ้ายไปทางด้านข้าง สี่สิบห้า องศา เอื้อมมือขวามาจับที่ปลายเท้าขวาและค่อยๆดึงขาขึ้น เหยียดแขนจนตรง ค่อยๆปล่อยมือออกจากเท้า วางเข่าลง เตรียมตัวเปลี่ยนข้าง วางมือแทนข้อศอก กลับขึ้นมาในท่า All Four เตะขาซ้ายขึ้น ตามองตรง งอข้อศอก วางอกวางคาง เหยียดขาซ้ายขึ้นตรง จิกเท้าขวา เหยียดแขนสองข้างตรง ขาซ้ายขนานพื้น เลื่อนมือซ้ายกลับมา พับงอข้อศอกขวาเฉียง สี่สิบห้า องศา เฉียงเท้าขวาไปทางด้านหลัง หมุนศีรษะกลับไปทางด้านหลังมองขึ้นบนเพดาน ยืดลำตัวขึ้น พับงอขาซ้าย เอื้อมมือไปจับที่เท้า เหยียดแขนตรงดึงขาขึ้นตามองตรง ค้างไว้สักครู่ ปล่อยมือปล่อยเท้าจากกัน วางเข่าลง วางมือแทนข้อศอก ดันสะโพกกลับในท่า Downward Facing Dog งอเข่าสลับกันซ้ายขวามาหาหน้าอก เพื่อเป็นการลดความตึงที่แฮมสตริง โล้ลำตัวมาเป็นแพลงค์ ยุบข้อศอกลง สไลด์ตัวอัพขึ้นมาเป็น upward facing dog และดันสะโพกกลับขึ้นเป็น downward facing dog ลีนลำตัวกลับมาเล็กน้อยและเฉียงไปทางด้านขวา วางเท้าซ้อนกัน เปิดมือซ้ายขึ้นเป็น side plank ตามองขึ้นด้านบนเพดานหรือมองบนมือซ้าย ถอยเท้าซ้ายไปทางด้านหลัง และเปิดหน้าอกขึ้น ค่อยๆดึงมือลงไปสู่พื้น จิกส้นเท้าซ้าย ในท่าไวติง หมุนลำตัวกลับมา ดันสะโพกกลับขึ้น งอเข่าซ้ายขึ้น มือซ้ายเอื้อมไปจับที่หัวเข่า ดันสะโพกขึ้นอีก ตามองลงด้านล่าง บาลานซ์ไว้ วางมือซ้ายลง วางเท้ากลับ นั่งพับตัวในท่าบาลาสนะเด็กหมอบ ยกศีรษะขึ้น ดันสะโพกกลับในท่า downward facing dog อีกครั้ง เขย่งเท้า ลีนลำตัวมาทางด้านซ้าย เปลี่ยนข้าง วางเท้าซ้อนกัน เปิดมือขวาขึ้น side plank เลื่อนมือขวาข้ามศีรษะและวางเท้าขวามาทางด้านหลัง งอเข่าขวาจิกเท้า ค่อยๆดันสะโพกขึ้น ยื่นมือลงไปทางด้านล่าง ในท่าไวติง หมุนลำตัวกลับ งอเข่าขวา ถ้าไม่ไหวให้แตะเบาๆที่ขาซ้าย และเลื่อนมือขวามาจับที่ปลายหัวเข่า ตามองลง พยายามดันสะโพกขึ้น เพื่อให้ทรงตัวดีขึ้น วางมือขวาลงและดันสะโพกกลับในท่า downward facing dog กดหัวไหล่กดศีรษะลง วางเข่า นั่งทับส้นเท้าในท่าเด็กหมอบ หมุนหัวไหล่ไปทางด้านหลัง ล็อกฝ่ามือเข้าด้วยกันเหยียดแขนตรงผลักแขนข้ามศีรษะไป เพื่อเป็นการยืดต้นคอและเปิดหน้าอก ดึงศีรษะเข้าใกล้หัวเข่ามากขึ้น เพื่อเป็นการยืดต้นคอ ยกลำตัวขึ้น วางมือลงไปที่ด้านหลังสะโพก และเปิดอกเงยหน้าขึ้นมองบนเพดาน ดึงมือลงไปจนถึงพื้นถ้าทำได้ กลับมาที่ตรงกลาง เดินมือไปทางด้านหน้า วางลำตัวลง วางหน้าอก หนีบข้อศอกเข้าใกล้ลำตัว วางคางลง กดเท้าแน่นๆ ยกหน้าอกขึ้น หนีบข้อศอกเข้าหาลำตัวงอข้อศอกเงยหน้าขึ้น โคบราโพส ทำซ้ำ วางอกลง โก่งหลัง งอข้อศอก ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ทำซ้ำ วางหน้าอกลง ค่อยๆโก่งหลัง และค่อยๆเงยหน้าขึ้น วางหน้าอกลงอีกครั้ง ครั้งนี้ให้วางศีรษะลง พับงอขาสองข้างขึ้น ส่งมือสองข้างไปจับที่ข้อเท้าหรือปลายเท้า เงยหน้าขึ้นและยืดแขนตรง ค้างไว้ ท่าธนู ค่อยๆวางอกลง ปล่อยมือขวาออกจากขาและวางด้านหน้าแมทขนานหัวแมท มือซ้าย ช้อนใต้เท้าซ้ายและค่อยๆหมุนหัวไหล่ขึ้น ช้าๆ เมื่อหมุนหัวไหล่ได้แล้ว พับงอขาขวาขึ้น และช้อนมือไว้ใต้เท้า ค่อยๆหมุนหัวไหล่สองข้างขึ้นมาคู่กัน เราจะทำท่า Full Bow Pose เมื่อเสร็จได้เสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงขาขึ้นไปด้านบน ค่อยๆเหยียดแขนเปิดอก ห้ามกลั้นหายใจให้หายใจอยู่ตลอด เสร็จแล้วค่อยๆพับงอลงและปล่อยขาออกทีละข้าง ช้าๆ ไม่ดีดออกไปพยายามเกร็งและรักษา balance เอาไว้ มือประสานกันด้านหน้าวางศีรษะลงตรงกลาง พักในท่าจระเข้ยกศีรษะขึ้น และพลิกลำตัว นอนหงาย ชันเข่าสองข้างขึ้น กอดเข่า กลิ้งไปทางซ้ายทางขวาเพื่อเป็นการคลายหลังจากการทำแบ็คเบนวางเท้า ขยับตัวลงมาตรงกลางเสื่อ ตั้งเข่าขึ้น ขยับส้นเท้าเข้ามาใกล้สะโพก วางมือลงข้างลำตัว ในท่าเตรียมของ Half Bridge ท่าครึ่งสะพาน กดฝ่ามือแน่นๆ ยกสะโพกขึ้น กดคางชิดอก ค้างไว้ตรงนี้สักครู่ ค่อยๆหย่อนสะโพกลง ช้อนมือไว้ใต้หัวไหล่ เตรียมเข้าสู่ท่าวิวโพสหรือสะพานโค้ง กดฝ่าเท้าฝ่ามือแน่นๆ ยกลำตัวขึ้น เหยียดแขนตรง ดันหน้าอกไปทางด้านหลัง ถ้าทำได้เดินเท้ากลับเข้ามา เขย่งส้นเท้า ค้างไว้ตรงนี้ก่อน วางเท้าลง นำเท้าเข้ามารวบชิดติดกันตรงกลาง เขย่งเท้าซ้ายขึ้นและค่อยๆงอเข่าดึงเข้ามาหาหน้าอก เตะขาซ้ายขึ้น ค้างไว้ก่อน ตอนจะลงให้ค่อยๆงอเข่า ถ้าไหวเขย่งส้นเท้า จากนั้นค่อยๆวางเท้าลง เตรียมสลับข้าง เขย่งเท้าขวา งอเข่าดึงเข้ามาหาหน้าอก เหยียดขาตรง ค้างไว้สักครู่เดียว ตอนจะกลับลงมาให้งอเข่า พอยปลายเท้า ถ้าไหวลองเขย่งส้นเท้าซ้าย และค่อยๆวางเท้าลง วางศีรษะหย่อนสะโพกลงช้าๆ กอดเข่าเพื่อเป็นการคลายหลังจากการทำแบ็คเบน กลิ้งไปทางซ้ายทางขวา ค่อยๆเหยียดขาซ้ายตรง พับงอเข่าขวาและดึงไปฝั่งตรงข้ามบิดทวิตลำตัวตามองข้ามหัวไหล่ทางด้านขวา สลับข้างเหยียดขาขวาตรงพับงอเข่าซ้าย ดึงเข่าซ้ายลงมาทางด้านข้าง กดหัวไหล่ทางซ้ายลง ตามองข้ามหัวไหล่ซ้าย คลายท่าหงายฝ่ามือขึ้น นอนในท่าชวาสนะ